สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกุญแจรถรีโมท Ford Fiesta Fiesta นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทของลูกค้านะครับ นะฮะสังเกตประตูนะครับ ล็อกครับ ครับปลดล็อกนะครับอ่า ครับ พร้อมลงอิมโมตัวต้นฉบับไม่ต้องนะครับ มีอิมโมอยู่แล้ว แล้วก็ตัวสำรองนะครับ ตอนนี้เรา อ่าเซตอ่ารีโมทเรียบร้อยแล้วครับนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกครับ นะฮะ แล้วก็มาดูระบบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงอีโมไปเรียบร้อยแล้ว ไฟสีเขียวนะครับดับนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ รอบ รอบเครื่องนะครับ อ่านี้ตัวทำเพิ่มนะครับ ป้องกันการหายนะครับ นะสนใจติดต่อช่างเหน่งร้านสมาร์ทคีย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม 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 ครับ รุ่นอื่นๆก็สอบถามได้นะครับ ตัวนี้เป็น Ford Fiesta สองพันสิบสาม อ่า สองพันสิบเอ็ด ครับ นะฮะ ครับรอรับได้เลยครับ สิบ นาทีครับ ขอบคุณครับ